โห แต่เรื่องเนี้ย คุณอ่านเรื่องคดี ดิไอคอน เนี่ย มันทำคนร่วงแบบไปเยอะมากเลยเนาะ
อืม
ที่เขาบอกว่าพอลเนี่ย จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเนี่ย น่าจะจริง
<laughs>
ถ้าฉันโดนอ่ะ
จริงๆผมอยากผมอยากรู้อยาก
ทุกคนต้องโดน ทุกคนต้องโดนไปด้วยกันน่ะ
พี่แขกเชื่อเปล่าว่ามีอีเมลส่งมาหาด้วย
ว่า
ขอให้นัดคุยอยากคุยให้คุณอั๋นช่วยไกล่เกลี่ยเรื่องนี้ซึ่งผมแบบเฮ้ยทำไมคิดว่าฉันจะไกล่เกลี่ยได้วะถ้ามีเอายังเก็บอีเมลไว้อยู่เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาให้ดูอืมส่งมาเบอร์ติดต่อกลับจากใครชื่ออะไรตำแหน่งอะไรใน The Icon blah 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 blah
ซึ่งซึ่งถ้าเขาอัดคลิปเสียงไว้ตลอดอ่ะ คุณอ่านแปลว่าที่ผ่านมาเขาก็ไม่
อืม
เขาก็ไม่เคยไว้ใจใครนะ ใช่ไหม
ผมคือเขาเก็บไว้หมดเลยอ่ะใช่ไหมทุกคนเก็บไว้หมดเลยอ่ะซึ่งจริงน่ากลัวมากเลยนะตอนนี้คุยอะไรซึ่งซึ่งจริงๆแล้วผิดกฎหมายนะฮะในมุมหนึ่งผิดกฎหมายนะฮะถ้าจะฟ้องกลับว่าอัดเสียงคน
อืม
พี ดี พี เอ โดยไม่ได้รับการอนุญาตไม่ consent เนี่ยผิดกฎหมายนะเพียงและสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถเอาไปใช้ในชั้นศาลในฐานะของพยานหลักฐานแต่เอาไปทำคือเอาไปเพื่อ
เอาไปแบล็กเมลได้อ่ะ
อ่ามันมันมีผลคือศาลรับฟังแต่ฐานแต่ศาลน่ะไม่รับเป็นพยานหลักฐานที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่ศาลรับฟังถ้าหากว่ามันมีผลต่อรูปคดีอืม
คือเรื่องคดี ดิไอคอน น่ะ มันทำให้เกิดการล้างบางขบวนการมิจฉาชีพในหลายรูปแบบของประเทศไทย คำว่ามิจฉาชีพในที่นี้มันมีตั้งแต่ดำ
อืมอืม
เทาเข้ม เทาอ่อน เทาจางๆ
อืม
คาบเกี่ยวกับความเป็นสีขาวสุจริต ววชิระเมธีกลับประเทศไทยยังอะ
อืมอืม ยังก็ปักกรดต่อไป
เนี่ยคือพี่ใหญ่รู้สึกว่ามันนำมาสู่การกระชากหน้ากากทุกวงการเยอะมาก แล้วลามไปหลายเรื่องอะ
แต่อีกด้านหนึ่งนะคือไม่ใช่เรื่องของผมเลยแต่แบบเดี๋ยวเปลี่ยนฉันเปลี่ยนประเด็นแล้วท่านวอก็เงียบเกินเหตุนะตอนเนี้ย
อันนี้ก็ไม่รู้จริงๆ
อืมอืมเดี๋ยวกลายเป็นเริ่มประเด็นใหม่อีกไม่เอาละอ่ะพอเป็นอันว่าเอาไปตามนี้ก็แล้วกันนะฮะก็ก็ก็ในที่สุดมันก็จะจบด้วยคำเดิมนะพี่นะว่าก็กรรมใดใครก่อ <laughs> คือคือคือกรรมก็เป็นผลแห่งการกระทำอ่ะที่สุดอ่ะเพียงแต่ขอให้มันแฟร์แค่นั้นเองผมคิดว่า
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ